บทที่535ฮัวอี่เฮ่าใช้ปืนใหญ่สลายตัวระดับ9ลูกบอลแสงสีแดงพราวระเบิดออกมาทันทีและถูกปล่อยไปในทิศทางของกลุ่มวิศวกรวิญญาณทั้งสองในระยะไกล นี่เป็นปืนใหญ่ระเบิดที่พบได้บ่อยที่สุดและเอฟเฟกต์ของมันก็ง่ายมาก มันสร้างแรงระเบิดที่รุนแรงและความร้อนสูงทำให้เกิดผลในการทำลายล้าง ปืนใหญ่ระเบิดของฮัวอี่เฮ่าถูกสร้างขึ้นโดยตัวเขาเองมันเป็นอุปกรณ์วิญญาณระดับที่7แต่พลังโจมตีของมันนั้นเกี่ยวกับพลังของอุปกรณ์วิญญาณระดับที่5เท่านั้น ความแตกต่างระหว่างระดับ7และระดับ5นั้นค่อนข้างใหญ่เนื่องจากพลังมีเพียงระดับ5ทำไมวิญญาณนำทางถึงระดับ7เหตุผลนั้นง่ายมากฮัวอี่เฮ่าแสวงหาจุดสุดยอดในบางด้านและด้านนี้คือช่วง ปืนใหญ่ระเบิดที่สร้างโดยฮัวอี่เฮ่ามีระยะโจมตีที่น่าอัศจรรย์ถึง10กิโลเมตรหรือ10,000เมตร ซึ่งเทียบได้กับกระสุนปืนใหญ่นำวิถีวิญญาณที่ติดตั้งแบบกำหนดเองอยู่แล้ว เมื่อฮัวอี่เฮ่าสร้างปืนใหญ่วิญญาณระดับที่7นี้เขาได้รับการยกย่องจากอาจารย์เซียนซือเหวิน ฮัวอี่เฮ่ามีจุดประสงค์ในการสร้างปืนใหญ่วิญญาณนี้โดยธรรมชาติ จุดประสงค์นั้นง่ายมาก ซึ่งก็คือเพื่อล่อศัตรูให้เข้ามาใช้เมื่อจำเป็น บูม เสียงคำรามพร้อมกับลูกบอลประกายไฟสีส้มแดง ปะทุขึ้นบนโล่ป้องกันที่เชื่อมโยงกันของกลุ่มปรมาจารย์วิญญาณที่อยู่ห่างไกล กลุ่มปรมาจารย์วิญญาณทั้งสองกลุ่มถูกโจมตีโดยทั้งสองมาก่อน ในตอนแรกวิศวกรวิญญาณที่ยังมีชีวิตอยู่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นต่อมาฮัวอี่เฮ่าโจมตีอย่างกระทันหัน และเกือบจะฆ่าเซี่ยเสวียนเฉินเฉินชากานี้จำนวนของพวกเขาเองก็ลดลงอย่างรวดเร็วภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ มันจะช้าเกินไปสำหรับพวกเขาที่จะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ดังนั้นในขณะที่บินอยู่ในสถานะป้องกันที่เชื่อมโยงกันผู้ให้คำปรึกษาด้านวิญญาณเหล่านี้จึงกลายเป็นนกที่น่ากลัวจริงๆกระสุนนำทางวิญญาณระเบิดบนโล่นำทางวิญญาณปฏิกิริยาแรกของวิศวกรวิญญาณเกือบทั้งหมด คือการเพิ่มการป้องกันที่เชื่อมโยงไปสู่สถานะที่แข็งแกร่งที่สุด ในฐานะผู้นำแผนกสวีเทียนแหวนและเซี่ยเสวียนเฉินไม่สามารถตำหนิสิ่งใดในปฏิกิริยาของกลุ่มที่ปรึกษาแห่งวิญญาณ อย่างไรก็ตามเกิดปัญหาขึ้นคำถามนี้ง่ายกว่าและตรงกว่านั่นคือศัตรูอยู่ที่ไหน กระสุนปืนใหญ่นำทางวิญญาณถูกยิงออกไปแต่พวกเขาไม่พบร่องรอยของศัตรูเลย สำหรับการโจมตี มันเป็นเพียงการโจมตีด้วยลูกกระสุนปืนใหญ่ที่ไม่เจ็บปวดและมีวิญญาณนำทาง ปืนใหญ่ระเบิดเกือบจะถูกกำจัดโดยอาณาจักรสุริยันจันทราเพราะมันไม่มีจุดเด่นเกินไป และใช้ได้เฉพาะกับอุปกรณ์วิญญาณป้องกันเมืองธรรมดาธรรมดาเท่านั้น โดยทั่วไปแล้วกลุ่มที่ปรึกษาวิญญาณระดับราชาสัตว์ร้ายเช่นพวกเขาไม่ค่อยใช้อาวุธเช่นปืนใหญ่ระเบิด มีการใช้ปืนใหญ่เจาะทะลุและปืนใหญ่สลายตัวที่มีการทำลายล้างมากกว่าโดยเฉพาะกับเกราะป้องกันที่มีวิญญาณนำทาง มันหยุดนิ่งอยู่ในอากาศเป็นเวลาเกือบ5 นาที โดยที่วิญญาณป้องกันที่เชื่อมโยงกันจะมีความเข้มข้นสูงสุดอยู่เสมอแต่ศัตรูไม่เคยปรากฏตัวเลย ฮัวอีเฮาจับมือถังอูถงและถือปืนใหญ่ระเบิดในมืออีกข้างของเขาพร้อมกับเยาะเย้ยบนใบหน้าของเขา ถังอูถงมองดูเขาอย่างสงสัยแล้วพูดว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ ฮัวอีเฮากล่าวว่าพี่ชายเพิ่งบอกพวกเขาว่าเรากำลังมาให้พวกเขาระวังและระมัดระวัง ถังอูถงฉลาดมากหลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่งฉันก็เข้าใจทันทีว่าฮัวอีเฮาหมายถึงอะไร คุณอยากให้พวกเขาตื่นตระหนกตลอดเวลาคุณมันเลวมาก ฮัวอีเฮากล่าวว่าฉันแย่หรือเปล่าพวกเขาไม่ใช่คนใจดีเช่นกันเฮ ฉันยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่นในเมืองหลิงโต ฉันหวังว่าพี่ชายคนที่สามและคนอื่นๆสามารถช่วยเมืองหลิงโตให้สถานการณ์มั่นคงได้อย่างน้อยก็ไม่ควรเกิดความวุ่นวายภายใน ถังอูถงกล่าวอย่างเป็นกังวลกลยุทธ์ครั้งนี้เลวร้ายเกินไปจริงๆหากกองทัพชั้นสูงของอาณาจักรโต้หลิงในแนวหน้า รู้เกี่ยวกับสถานการณ์ในพระราชวังที่อยู่เบื้องหลังพวกเขาอาจอดไม่ได้ที่จะรีบออกจากเมืองเชรค ไปพบการต่อสู้ขั้นแตกหักกับอาณาจักรสุนสินจันทราหากเป็นเช่นนั้นพวกเขาก็ตกหลุมพรางของจี้จือแล้ว ฮัวอีเฮาพยักหน้าอย่างเงียบๆปัญหาที่ถังอูถงกังวลคือสิ่งที่ทำให้เขากังวลมากที่สุดเช่นกัน กลยุทธ์ของจี้จือนั้นไม่อาจต้านทานคุณได้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราต้องทำลายล้างกลุ่มวิศวกรวิญญาณทั้งสองกลุ่มก่อน หากเราต้องการจัดการกับอาณาจักรสุริยันจันทรามันเป็นไปไม่ได้ที่จะเผชิญหน้ากับพวกเขาแบบเผชิญหน้าอีกต่อไป สิ่งที่เราทำได้คือทำให้ความแข็งแกร่งของพวกเขาอ่อนลงอย่างต่อเนื่องพวกเขาสามารถผลิตอุปกรณ์วิญญาณได้จำนวนมาก แต่ต้องใช้เวลาในการฝึกฝนวิศวกรวิญญาณที่ยอดเยี่ยม ตราบใดที่เราสามารถลดพลังของวิศวกรวิญญาณของพวกเขาต่อไปได้ วันหนึ่งอาณาจักรสุริยันจันทราจะไม่ทรงพลังอีกต่อไป ขณะที่พวกเขากำลังคุยกันวิศวกรวิญญาณทั้งสองกลุ่มในอีกด้านหนึ่งก็ตระหนักว่าพวกเขาถูกหลอก และเริ่มกลับมาบนถนนอีกครั้งไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่ต้องการค้นหาร่องรอยของทั้งสอง แต่ทั้งสองแข็งแกร่งเกินไปและพวกเขาไม่กล้าแยกย้ายกันเลยการดูแลโล่ป้องกันที่เชื่อมโยงเท่านั้นจึงเป็นสถานะที่ปลอดภัยที่สุด อย่างไรก็ตามสิ่งนี้ต้องใช้พลังวิญญาณของพวกเขาอย่างต่อเนื่อง พวกเขาเคยต่อสู้ในเมืองหลิงโตมาก่อนแล้วไม่ว่าชนชั้นสูงของอาณาจักรโต้หลิงจะถูกยึดไปกี่คน เมืองหลิงโตยังคงเป็นเมืองจักรพันธ์ของอาณาจักรโต้หลิงและยังคงมีอำนาจในการปกป้องในระดับหนึ่ง การเอาชนะผู้คุมเหล่านั้นจะต้องใช้เงินจำนวนมากสำหรับกลุ่มที่ปรึกษาวิญญาณระดับราชาสัตว์ร้ายทั้งสองกลุ่ม หลังจากนั้นพวกเขาเผชิญกับการโจมตีจากฮัวอีห้าวและอพยพทันที พวกเขาไม่สามารถพักผ่อนได้อย่างมีประสิทธิภาพตั้งแต่ต้นจนจบอย่างน้อยก็บินต่อไปในอากาศ พลังวิญญาณของวิศวกรวิญญาณนั้นมีจำกัดแม้แต่ในโลกของปรมาจารย์วิญญาณ ก็มีคนเพียงไม่กี่คนที่สามารถฟื้นฟูพลังวิญญาณได้อย่างต่อเนื่องในการต่อสู้เช่นฮัวอี่เฮ่าการบินก็ไม่ใช่ภาระเลย แม้แต่ระดับ 90 ก็ยังใช้พลังงานจำนวนหนึ่งเมื่อบินด้วยความเร็วสูง ไม่ต้องพูดถึงว่าพี่เลี้ยงวิญญาณส่วนใหญ่ในกลุ่มพี่เลี้ยงวิญญาณทั้งสองกลุ่มนั้นอยู่ที่ประมาณระดับที่ 4 พวกเขาสามารถบินได้เป็นเวลานานด้วยอุปกรณ์ต่างๆเช่นเครื่องนำทางวิญญาณบินและขวดนมปิดผนึก แต่เวลาที่ยาวนานนี้ก็มีจำกัดไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามไม่ต้องพูดถึงว่าพวกเขายังคงต้องรักษาการประสานการป้องกันไว้ ดังนั้นเมื่อผู้นำของกลุ่มวิศวกรวิญญาณทั้งสองกลุ่มพบว่าศัตรูไม่ปรากฏตัว ใบหน้าของพวกเขาก็มืดลงทันทีพวกเขาก็เข้าใจแล้วว่าศัตรูกำลังจะทำอะไร นี่เป็นกลยุทธ์ที่เรียบง่ายแต่ได้ผลอย่างยิ่งในสนามรบนั่นก็คือการคุกคาม ผ่านการคุกคามคุณจะไม่สามารถเร่งความเร็วเต็มที่ได้ ขณะเดียวกันผ่านการคุกคามคุณจะยังคงอยู่ในสภาวะกระวนกระวายใจและไม่สามารถพักผ่อนได้ วิศวกรชั้นนำบางคนนั้นสบายดีแต่ลูกน้องของพวกเขากลับไม่เป็นเช่นนั้น เมื่อเวลาผ่านไปพลังวิญญาณของพวกเขาก็จะหมดลง และเมื่อพวกเขาไม่สามารถรักษารูปแบบการป้องกันที่เชื่อมโยงไว้ได้จุดจบของพวกเขาก็อาจจะมาถึง พี่เซี่ยเราควรทำอย่างไรดีสวีเทียนหยวนถามเซี่ยเสวียนเฉินด้วยเสียงต่ำ เขายังไม่สามารถปล่อยให้ผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาได้ยินมันได้ ท้ายที่สุดแล้วไม่ใช่ทุกคนที่จะตระหนักถึงภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกที่พวกเขากำลังเผชิญอยู่ในเวลานี้ ใบหน้าของเซี่ยเสวียนเฉินก็น่าเกลียดเช่นกันพี่สวีฉันเกรงว่าเราจะประสบปัญหาใหญ่ในครั้งนี้ ไม่เพียงแต่บุคคลที่มีอำนาจเท่านั้นแต่เขายังมีความรอบคอบอีกด้วยเนื่องจากเขาเลือกที่จะก่อกวนเช่นนี้ เขาจะดำเนินการต่ออย่างแน่นอนสิ่งที่เราทำได้ตอนนี้เราทำได้เพียงพยายามรักษาพลังวิญญาณ และอยู่ห่างจากเมืองหลิงโตให้ได้มากที่สุด จากนั้นจึงหาสถานที่พักผ่อน สวีเทียนหยวนกล่าวว่าคุณหมายถึงการหาสถานที่ที่ค่อนข้างห่างไกล โดยมีกลุ่มวิศวกรวิญญาณคอยปกป้อง และกลุ่มวิศวกรวิญญาณเพื่อพักผ่อนและใช้วิธีนี้เพื่อฟื้นฟูพลังวิญญาณของพี่น้อง เซี่ยเสวียนเฉินพยักหน้าและกล่าวว่านั่นก็เป็นเช่นนั้นเท่านั้นคนสองคนนี้แข็งแกร่งมากและมีพลังที่จะหลบหนีไปสู่อวกาศ แม้ว่าเราจะวางกับดัก เราก็อาจไม่สามารถรักษาพวกเขาไว้ได้และเราจะทนทุกข์ทรมานอย่างหนัก การสูญเสียตอนนี้เราทำได้เพียงอนุรักษ์นิยมและใช้เวลากับพวกเขาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ตราบใดที่เราสามารถฟื้นฟูความสามารถของพี่น้องของเราในการต่อสู้ต่อไปได้ฉันเชื่อว่าพวกเขาจะล่าถอย สวีเทียนหยวนต่อยฝ่ามือของเขาแล้วพูดด้วยใบหน้าที่ขุ่นเคืองฉันหงุดหงิดมาก ถ้าฉันจับสองคนนั้นได้ฉันจะหั่นพวกมันเป็นชิ้นๆเซี่ยเสวียนเฉินยิ้มอย่างขมขื่นและพูดว่าพี่ชายสุโปรดอดทนรอพี่น้องต่างเฝ้าดูอยู่นี่คือทั้งหมดที่เราทำได้ตอนนี้ อย่างน้อยสองคนนั้นก็ไม่กล้าโจมตีเราใครบอกเราว่าเราเป็นต่อสู้ในการต่อสู้ฝ่ายวิญญาณล่ะแล้วเรื่องใกล้เมืองล่ะ แค่นั้นแหละให้ทุกคนเร่งความเร็วก่อน เรามาอยู่ห่างจากที่นี่แล้วลงจอดกันเถอะ สวีเทียนหยวนก็เป็นคนที่ตัดสินใจอย่างรวดเร็วหลังจากที่ทั้งสองคนตัดสินใจเกี่ยวกับกลยุทธ์ของพวกเขาแล้ว พวกเขาก็ขอให้วิศวกรวิญญาณทำทันทีเร่งความเร็วอีกครั้งและบินไปสู่ระยะไกล ในขณะนี้กระสุนปืนใหญ่ระเบิดอีกลูกหนึ่งก็บินไปชนกับโล่นำทางวิญญาณ สถานะของนกที่หวาดกลัวไม่สามารถบรรเทาลงได้ในเวลาอันสั้น กลุ่มที่ปรึกษาวิญญาณทั้งสอง ที่เพิ่งเร่งความเร็วได้ปล่อยการป้องกันที่เชื่อมโยงกันของตนเองเพื่อเพิ่มพลังโดยไม่รู้ตัวและการกระทำก็หยุดไปชั่วขณะหนึ่ง ที่นั่นคือที่มาของกระสุนปืนใหญ่ทำไมกัปตันไม่ปล่อยให้พวกเราโจมตี แม้ว่าจะมองไม่เห็นทั้งสองทิศทางที่กระสุนปืนใหญ่บินไปนั้นก็ปรากฏแก่วิศวกรวิญญาณ ในฐานะสมาชิกของกลุ่มที่ปรึกษาวิญญาณระดับราชาสัตว์ร้ายพวกเขามักจะภูมิใจมาก หลังจากถูกยั่วยุสองครั้งที่ปรึกษาวิญญาณเหล่านี้ก็โกรธเล็กน้อยเช่นกัน ทุกคนอยู่ในความสงบกลุ่มผู้สอนมังกรจักรพันธ์ไม่ได้รับอนุญาตให้ใช้โล่ป้องกันที่เชื่อมโยง กลุ่มผู้สอนเนตรปีศาจคอยดูแลโล่เพิกเฉยต่อการโจมตีใดๆและบินต่อไป เซี่ยเสวียนเฉินออกคำสั่งอย่างใจเย็นเขารู้ดีว่าสิ่งที่ศัตรูซ่อนตัวอยู่ในความมืด ต้องการมากที่สุดคือการเห็นพวกเขาตกอยู่ในความสับสนวุ่นวายและเห็นพวกเขาโจมตี ดังนั้นจึงจำเป็นต้องรักษาการป้องกันไว้และหลีกเลี่ยงการบริโภคก็จำเป็นเช่นกัน เนื่องจากคู่ต่อสู้ไม่กล้าโจมตีด้วยกำลังหมายความว่าพวกเขาไม่แน่ใจเกี่ยวกับความแข็งแกร่งของพวกเขา สิ่งที่ทุกคนกำลังแข่งขันกันในตอนนี้คือความอดทน ใช่ มันเกี่ยวกับความอดทนฮัวอี่เฮ่าก็อดทนมากเช่นกัน ตอนที่เขากำลังฝึกแผนทหารแบบสุดโต่งสิ่งสำคัญประการหนึ่งคือการแข่งขันความอดทน และตอนนี้เขาก็อดทนมากขึ้นเช่นกันเขามีความอดทนมากมาย ยิงนัดหนึ่งอีกนัดจากอีกมุมหนึ่ง ห่างออกไป10 กิโลเมตรปลอดภัยอย่างแน่นอนเป้าหมายของศัตรูมีขนาดใหญ่มาก แต่ศัตรูไม่สามารถล็อกเป้าหมายได้นี่คือเป้าหมายที่ดีที่สุดหากคุณต้องการตีพวกเขา ระยะทางเป็นปัญหามันเป็นไปไม่ได้เลยหากไม่มีการติดตั้งลูกกระสุนปืนใหญ่นำวิถีวิญญาณแบบกำหนดเอง เมื่อกระสุนนำวิถีวิญญาณที่ติดตั้งแบบกำหนดเองถูกยิงวิถีกระสุนจะชัดเจนมาก แม้ว่าจะเป็นลูกกระสุนปืนใหญ่นำทางวิญญาณระดับ9แต่ทั้งสองยังมีเวลาเพียงพอที่จะหลบหลีก ดังนั้นจึงไม่มีปัญหาเรื่องความปลอดภัยภายใต้สถานการณ์นี้ สิ่งที่ฮัวอี่เฮ่าต้องทำคือการคุกคามและสร้างความรำคาญให้กับวิศวกรวิญญาณทั้งสองกลุ่มต่อไป เขานำแนวคิดของเขาไปใช้อย่างเต็มที่และยิงกระสุนหนึ่งนัดในเวลาเฉลี่ย1หรือ2 นาที ในตอนแรกกลุ่มที่ปรึกษาวิญญาณทั้งสองยังคงอึดอัดมากภายใต้การโจมตีอย่างต่อเนื่อง บางคนยังคงเพิ่มพลังในการป้องกันร่วมกัน แต่ทุกคนก็รู้เรื่องราวของหมาป่าที่มาจากด้านหลัง เมื่อเวลาผ่านไปวิศวกรยานเหล่านี้ก็เริ่มคุ้นเคยกับมันนั่นไม่ใช่แค่ปืนใหญ่ระเบิดธรรมดาเท่านั้น พลังโจมตีของวิญญาณนำทางต่อที่ปรึกษาวิญญาณคนใดคนหนึ่งนั้นแข็งแกร่งกว่าปืนใหญ่ระเบิด มันไม่ใช่แค่การคุกคามใช่ไหมฉันแค่เพิกเฉยต่อคุณตราบใดที่คุณบินไกลออกไปอีกหน่อยคุณก็สามารถพักผ่อนได้ ครึ่งชั่วโมงต่อมาการคุกคามของฮัวอีเฮายังคงดำเนินต่อไป แต่ไม่มีวิศวกรทั้งสองกลุ่มจะเพิกเฉยต่อพลังของการป้องกันที่เชื่อมโยงกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มมังกรจักรพันธ์จะไม่ปล่อยโล่ป้องกันที่เชื่อมโยงอีกต่อไป ทั้งสองฝ่ายยังคงรักษาทางตันและการคุกคามของฮัวอีเฮาดูเหมือนจะสูญเสียผลกระทบไปแล้ว หลังจากที่ฮัวอีเฮายิงปืนใหญ่ระเบิดอีกครั้งก็มีแสงสีเงินวาบขึ้นมาและปืนใหญ่ระเบิดในมือของเขาก็ถอยกลับอย่างเงียบๆจากนั้นปืนใหญ่วิญญาณใหม่อีกอันก็ปรากฏขึ้นบนไหล่ของเขาอย่างเงียบๆปืนใหญ่วิญญาณนี้แตกต่างจากอันก่อนหน้า ประการแรกคือความยาว ความยาวของปืนใหญ่วิญญาณนี้จริงๆแล้วเกิน3 เมตรแม้จะมีรูปร่างเพรียวบางของฮัวอีเฮาที่ถือมัน แต่มันก็ดูไม่สอดคล้องกันเล็กน้อยจากนั้นก็มีสไตล์ปืนใหญ่วิญญาณนี้มีลักษณะคล้ายหอก โดยมีปลายหอกอยู่ด้านหน้ารูปทรงร่มอยู่ด้านหลังเหมือนปลายหอก และมีเสายาวอยู่ด้านหลังเท่านั้นฮัวอีเฮาบนไหล่ของเขาชิ้นส่วนเป็นก้อนเล็กน้อย เมื่อฮัวอีเฮาเทพลังวิญญาณลงไปปืนใหญ่นำทางวิญญาณเองก็มีสีแปลกๆออกมาเขียวเข้ม วงกลมของรัศมีสีเขียวเข้มขยายไปข้างหน้าจากหางและในที่สุดแสงก็ควบแน่นที่ส่วนปลาย แสงสีเขียวนั้นลึกมากจนถ้าสังเกตดีๆจะพบว่ามีหลุมดำเล็กๆปรากฏขึ้นในอากาศห่างจากปลายคู่มือวิญญาณเพียงไม่กี่นิ้ว นี่ไม่ใช่หลุมดำที่สามารถกลืนทุกสิ่งได้แต่เป็นร่องรอยของอากาศที่แตกสลาย โดยทั่วไปแล้วเมื่อพลังโจมตีและความเร็วถึงระดับหนึ่งเป็นไปได้ที่จะฉีกอากาศและสร้างสถานะนี้ แต่ในขณะนั้นพื้นที่เปิดจะปิดลงอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามพื้นที่ด้านหน้าของฉันได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่องและไม่ได้ปิดเลย ทั้งอูถงเป็นปรมาจารย์วิญญาณที่บริสุทธิ์เธอไม่รู้อะไรเกี่ยวกับความสามารถของวิศวกรยาน แต่ถึงอย่างนั้น เธอก็สัมผัสได้ถึงพลังอันน่าสะพรึงกลัวของอุปกรณ์นำทางวิญญาณนี้ ครั้งนี้ฮัวอีเฮาไม่ได้ยิงมันแบบสุ่มแต่แบกมันไว้บนไหล่ของเขารับรู้ถึงการปล่อยและเล็งไปที่จิตใจ ฮัวอีเฮาแบ่งปันจิตวิญญาณของเขา ดังนั้นเขาจึงสัมผัสได้ถึงเป้าหมายที่เขาเล็งอยู่อย่างเป็นธรรมชาติ ในบรรดากลุ่มที่ปรึกษาวิญญาณทั้งสองมีสมาชิกของกลุ่มที่ปรึกษาวิญญาณมังกรจักรพันธ์ซึ่งอยู่ในสถานะพักภายใน จี้ท่ามกลางการระเบิดที่เจาะหูรังสีสีเขียวเข้มก็ยิงออกไปก่อนที่มันจะถูกปล่อยออกไป ฮัวอี่เฮ่าก็ปล่อยมือของถังอู่ถงแล้วพุ่งไปข้างหน้าราวกับสายฟ้า ด้วยความเร็วปัจจุบันของเขาและบินด้วยความแข็งแกร่งทั้งหมดของเขา เขาได้ข้ามไปหลายพันเมตรในเวลาเพียงไม่กี่วินาทีและอยู่ใกล้กับโล่ป้องกันวิญญาณของศัตรู เมื่อรังสีสีเขียวเข้มไม่สามารถยิงออกไปได้เขาก็อยู่ห่างจากโล่วิญญาณไม่ถึง3 กิโลเมตรแล้ว ทุกอย่างคำนวณได้อย่างแม่นยำผ่านการตรวจจับทางจิต แสงสีเขียวเข้มกระพริบออกไปราวกับลูกศรเรียวยาวกระทบเข้ากับโล่ป้องกันที่เชื่อมโยงกันอย่างแม่นยำโล่ป้องกันที่เชื่อมโยงกันสั่นเล็กน้อยและควันสีเขียวก็ลอยขึ้นมาจากพื้นผิวของโล่ โดยรวมแล้วไม่มีการเปลี่ยนแปลงในโล่แต่มีรูเล็กๆปรากฏขึ้นตรงตำแหน่งที่โล่ถูกโจมตี หลังจากนั้นทันทีผู้ฝึกสอนวิญญาณของกลุ่มผู้ฝึกสอนวิญญาณมังกรจักรพันธ์และกลุ่มผู้ฝึกสอนวิญญาณเทพมาร ได้เห็นฉากที่น่ากลัวอย่างยิ่งแม้ว่าพวกเขาจะมีชีวิตอยู่ในอนาคตพวกเขาจะไม่มีวันลืมฉากนี้ รังสีสีเขียวเข้มตกลงบนร่างของวิศวกรยานของกลุ่มผู้ฝึกสอนวิญญาณมังกรด้วยความแม่นยำอย่างยิ่ง โล่นำทางวิญญาณประเภททริกเกอร์บนวิศวกรวิญญาณนี้เปิดขึ้นเป็นครั้งแรก แต่ก็ถูกทำลายล้างในช่วงเวลาถัดไปตามมาด้วยร่างที่ถูกทำลายล้างของเขา หลังจากถูกรังสีสีเขียวเข้มโจมตีร่างกายของปรมาจารย์วิญญาณก็สั่นเล็กน้อย และเขาไม่สามารถแม้แต่จะเปล่งเสียงกรีดร้องได้ จุดแสงสีเขียวเหล่านั้นลอยอยู่และดูเหมือนจะมีพลังแปลกๆเนื่องจากมีโล่วิญญาณอยู่ข้างนอกจุดแสงเหล่านี้จึงไม่สามารถบินออกไปได้ ทันใดนั้นก็มีเสียงอุทานดังขึ้นและวิศวกรวิญญาณเกือบทั้งหมดก็เปิดกรอบป้องกันวิญญาณของตนพร้อมกัน แสงสีเขียวนั้นน่ากลัวจริงๆแม้ว่าพวกเขาจะเป็นวิศวกรวิญญาณ แต่พวกเขาไม่เคยเห็นฉากแปลกๆเช่นนี้มาก่อน ใครจะรู้ว่าแสงสีเขียวนั้นเป็นอันตรายต่อพวกเขาด้วยหรือไม่ ฮัวอี่เฮ่าโจมตีสำเร็จเพียงครั้งเดียวหันหลังกลับและจากไปหนีไปให้ไกล เซี่ยเสวียนเฉินและสวีเทียนจ้องมองฉากนี้ด้วยความเงียบงันหัวใจของพวกเขาเต็มไปด้วยน้ำตา วิศวกรวิญญาณธรรมดาไม่รู้ว่ามันคืออะไรแล้วพวกเขาจะไม่รู้ได้อย่างไร มันไม่ใช่คู่มือวิญญาณโจมตีเป้าหมายเดียวระดับ9ที่ทรงพลังซึ่งเป็นปืนใหญ่สลายตัวขั้นสูง ที่สามารถทะลุกรอบป้องกันการเชื่อมโยง และทำลายล้างสมาชิกภายในของกลุ่มผู้ฝึกสอนวิญญาณมังกรจักรพันธ์ได้ทันทีใช่หรือไม่ ในตอนนั้นฮัวอี่เฮ่าได้ใช้ปืนใหญ่สลายตัวระดับ8เพื่อโน้มน้าวเซียนซือเหวิน และปืนใหญ่สลายตัวที่เขาใช้ตอนนี้ไม่ใช่ระดับ8แต่เป็นระดับ9ไม่ว่ามันจะอยู่ในระดับไหนปืนใหญ่สลายตัวก็เป็นสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งเมื่อมันถูกโจมตีแทบจะไม่มีโอกาสรอดเลย คุณสมบัติที่ใหญ่ที่สุดของปืนใหญ่สลายตัวก็คือมันสามารถสลายพลังงานทั้งหมดได้ โล่ป้องกันที่อยู่ข้างหน้าก็เหมือนกระดาษหากคุณต้องการป้องกันการโจมตีของปืนใหญ่สลายตัว พลังป้องกันจะต้องมากกว่า3เท่าของพลังโจมตีของปืนใหญ่สลายตัวเอง และพลังโจมตีของปืนใหญ่สลายตัวระดับ9ไม่สามารถปิดกั้นได้แม้กระทั่งโดยโล่ป้องกันที่ปรับใช้โดยวิศวกรยานระดับ9โล่ป้องกันที่เชื่อมโยงกันยังต้องการความแข็งแกร่งที่สูงมากจึงจะสามารถต้านทานได้ หากกลุ่มวิศวกรวิญญาณทั้งสองกลุ่มอยู่ในสภาพสูงสุดก็มีความเป็นไปได้ที่จะเกิดการต่อต้าน แต่ตอนนี้พวกเขายังห่างไกลจากความรุ่งเรืองของพวกเขา หลังจากที่ผู้คนมากกว่า200คนหายไป และมีเพียงครึ่งเดียวเท่านั้นที่ใช้โล่ป้องกันวิญญาณพวกเขาไม่มีโอกาสที่จะปิดกั้นพวกเขา ชีวิตก็สูญสลายไปเช่นนั้นแต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือความกลัวอย่างรุนแรง ที่ผู้ให้คำปรึกษาด้านวิญญาณของกลุ่มที่ปรึกษาด้านวิญญาณทั้งสองรู้สึกในเวลานี้ อย่าตกใจไปทุกคนรักษาโล่ป้องกันที่เชื่อมโยงไว้ต่อไป นั่นคือปืนใหญ่สลายตัวระดับ9ในตอนนี้มันเป็นไปไม่ได้ที่จะโจมตีอย่างต่อเนื่อง แม้แต่วิศวกรวิญญาณระดับ9ก็เปิดใช้งานได้เพียงวันละครั้งเท่านั้นเขาแทบจะไม่ลังเลเลยตะโกน แม้ว่าปืนใหญ่สลายตัวจะไม่สามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่อง แต่ก็ไร้สาระที่จะบอกว่ายิงได้เพียงวันละครั้งเท่านั้น แต่เขาต้องพูดในเวลานี้ไม่เช่นนั้นขวัญกำลังใจของกองทัพจะวุ่นวายทันที สวีเทียนหยวนเหลือบมองเซี่ยเสวียนเฉินและไม่ได้หยุดเขาแต่สีหน้าของเขาดูน่าเกลียดยิ่งขึ้น ศัตรูไม่เพียงแต่เป็นระดับ99เท่านั้นแต่ยังเป็นวิศวกรวิญญาณระดับ9ด้วยซึ่งพวกเขาไม่เคยคาดคิดมาก่อน ปืนใหญ่ระเบิดที่ยิงจากระยะไกลก่อนหน้านี้อาจกล่าวได้ว่าเป็นเครื่องนำทางวิญญาณธรรมดา และปรมาจารย์วิญญาณคนใดก็ตามก็สามารถใช้มันได้ อย่างไรก็ตามนอกเหนือจากอาณาจักรสุริยันจันทราแล้ว พวกเขาไม่เคยได้ยินมาก่อนว่าทั้ง3ประเทศในทวีปโต้หลัวก็มีผู้นำทางวิญญาณในระดับดังกล่าวเช่นกัน